ช่วงวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับเดือนมีนาคมนะครับ ก็มีโอกาสได้ข้ามไปฝั่งลาวพี่น้อง ติดตามพระอาจารย์แสงเพชร ตีสุสโลนะครับเจ้าอาวาสวัดป่า โนนสง่า แล้วเพิ่นไปเยี่ยม วัดพระลูกศิษย์นะครับทางสปป.ลาวพี่น้อง
ไม่ใช่สะดุ้งเขาบอกเลย
คนอยู่สองครอบครัวทางสปป.ลาว ค่อยมาดูแลค่อยเอารถมารับส่ง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย ที่ไปทำบุญร่วมกับพระอาจารย์ เขาข้ามฝั่งอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อข้ามไปแขวงสะหวันนะเขตนะครับ แล้วก็นี่ครับนี่ เขาเอ่นว่าสร้างเก่านะครับผู้หนึ่งอยู่ฝั่งลาวนะครับกับนางนี่นะครับ เพิ่นก็บอกชื่อก็ลืมชื่อเพิ่นนะครับซึ่งเพิ่นเป็นหลานของ ครูบาพ้นนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านบุงนะครับหม่องที่เฮาจะเดินทางไปกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเฮาก็ขึ้นรถนะครับเริ่มออกเดินทางกันต่อครับ
ปกปกปกติเนี่ยถ้าถ้าถ้า ถ้า ไม่คิดว่า พระ
ปูแดงมันจะอยู่ลึกใช่ไหม
นะ ให้มาคันเดียวก็ได้นะ นั่งท้ายไปก็ได้เราอะมวนเนี่ยนั่งท้ายนะ
แม่น
ค่ะแม่เอามาคันเดียวนะฮอนแดดได้หนังรถนะ
กะยา
ระยะเขาก็จะมีน้ำ
ออกจากเมืองสะหวันนะเขตนะครับเฮากับผ่านเมืองเซโน คือช่วงนี้ก็อยู่เมืองเซโน หลังจากนั้นเฮาก็จะต่อไปทาง เมืองอัศพรนะครับ แล้วก็จะได้ต่อเข้าไปในวัดป่าบ้านบุงอีกนะครับช่วงนี้เราก็เดินทางมาถึงเมือง อัศพรนะครับ แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว
ลูกละหมื่นเลย
ทีมงานก็จะได้ลง แวะลงจอดซื้อ ได้อยู่ได้กิน หาซื้อได้อยู่ได้กินแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงกันซะก่อนเพราะช่วงนี้ก็เริ่มมันสบายแล้วนะครับบายแล้ว
เขาจะเอาอะไรหน่อยมาลุกมาลุกนี่มามามาใส่ถุงใส่ถุง
เอาลูกเดียวไม่ต่อรองใช่ไหมแต่เอาหลายลูกก็เลยต้องต่อรองไว้ก่อน
เอาตัวนี้เลยนะ
เอาได้ครับได้
เอาอะไรหน่อยอะไรหน่อย
เอาได้ เอาได้ สองมาสองห้าปะ
สองมาสองห้า อย่างที่ร้อยหลายหน่อย
รูปธรรมดาสองมาสามสิบ
นี่นี่ตัวนี้นี่
เอาแล้ววะ
โอเคบนนี้นะ
รู้เรื่องไหมเราเนี่ย
สองมาสองห้า
พี่ทองเลย
สองบาท
เอาตัวได้ไอ้
ห้าไม่รู้เอาเลย
จะจะจากหน่วย
ถ้าไม่รู้เอาสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วย
เลือกไอ้เฮาเราจะได้ไม่เป็น
เท่าไหร่
อ้าวค่ะได้เฮากับน้อง
ผมไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินอะไรเลยที่ว่าเป็นหมื่น
มาเจ้าก็เอาสี่มาลูกสาว
เออ ร้อยหนึ่งน่ะตกอยู่เลยว่าหกสิบห้าพันบอลเลยนี่นะ โอเคบอล เลยเอาแน่
ที่เราซื้อกันไปเนี่ยก็คิดถึงที่นั่งเราด้วยนะ
ยังบ่ได้มี ยังบ่ได้มี นั่นแหละอยู่ว่านั่นนี่นี่นี่
เออไม่ได้จ้ะ ตัวนี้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 
อะไรฮะถือว่ามันจะเลิกนั่น
แตงโมไปวัด
ใจขอบใจ
ทุ่งนั้นสร้างทุ่งนี่
กินละ
อย่างบอก ถามมันพี่เพื่อนก็อยู่รถแล้วเพื่อนสิกินบอกกาแฟ กาแฟแบบนั้นนะ
ยะ
กาแฟเหรอ
กินกาแฟบ้าท่าน
นั่นแหละ
เขาทำครอบหรือยังหรือว่ายังอยู่
หลังจากเขาซื้อเขาซื้อของนะครับซื้อบุกแตงโมซื้อได้อยู่ได้กินเรียบร้อยก็ขึ้นรถ
แล้วเขาครอบเหรียญไว้เหมือนเดิม
เพิ่นก็จะพาเอาไป
ดูไม่ได้แล้ว
บ้านเพิ่นนะครับซึ่งอยู่ห่างจากเมืองอัสสะพรนี่ก็บ่กี่ กิโลนะครับ
เป็น
อ๋อไปอยู่ไหน
เพื่อจะ
เขาสร้าง
ไปจอดทันกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะครับเพิ่นก็จะให้ พ่อของเพิ่นนี่
ไปเป็น
ส่งเฮาอีกทอดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ผมจำได้
ไปครับเดินทางไปบ้านเพิ่นเพื่อกินข้าวกินน้ำกัน
ฮะ
พระทางไหนมาอยู่
พระอยู่ในบ้านนี่แหละเพิ่นก็จบมาแต่จบมาแต่อินโดอินเดียอย่างมาแต่เนปาลเนปาล
โอเค
โทษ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 
เขาหลบเธอ
เป็นรอยเลยค่ะ
เป็นรอยคือเบิ่งเดียวแล้ว
เอาเครื่องลงได้ไหมเอาเครื่องลงไปเจอแล้วค่ะนะ
เบิ่งหาข้าวให้มันกินก็เดี๋ยวลงนะ
เออได้กินที่เราไอ้เอามาแล้วได้กินนี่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 
ใช่เอาแตงโมลูกเอาแตงโมลูกที่เราเลือกมาผ่า ไม่ใช่หรอก มันไม่ใช่หรอกตาม
กับนางก็ว่าจะให้ทายกล้องมาได้นะครับก็ขออนุญาตเด้อนะครับเพื่อเฮาอดบ่ได้นะครับ เพื่ออยากบันทึกความทรงจำไว้ ดีๆไว้น้ำกัน มาฮอดบ้านนางแล้วนะครับคือแวะกินข้าวกินน้ำกันก็ก่อนนะครับ
ว่าเข็มซีมีอาการที่
ได้ไฟเซอร์ไหมครับ
พังเข็มได้แต่พื้นได้แต่ก้อนมันยกบ่ได้เลย เกือบบ่รอด
จะได้กินไหม
ขายเนี่ยเพิ่นกิน
มีบ่คัน
อยู่ไหนอยู่ไหนค่ะไปเลือกอยู่ไหน
ไปพากันนั่งอีกครับ
อยู่ชุมชน อยู่ชุมชนแบบไอ้ นั่นแหละเนาะ
แม่
ป่าอยู่ดง
แยกตัวเองออกมา
แม่แหละแต่ก่อนอยู่อยู่อยู่ผู้เดียวเดียวเดียวเลยแล้วจังมีเพื่อนนี่มามามาต่อต่อมา
อยู่แบบอยู่แบบ
ขายให้เจ้าขายดีขายให้เจ้าเป็นล็อกเป็นล็อกผู้แทนนะแม่มันเลย
เป็นเบิดเหลืออยู่บ่
ขายขายเป็นล็อกเป็นล็อกให้
เหลืออยู่บ่เดือน
ยังเหลืออยู่คุณ
เหลือจากล็อกเลย
ยังเหลือหลายล็อกอยู่อันนี้ก็แม่นนี่ภาคข้าง
ล็อกล็อกก็จะเหลือ
ตัวภาคข้างนี่แม่นอะไรนี่ปลาเหล่าแม่นมัน
ล็อกจะเหลือ
โอ้ยล็อกกระแสนบ้าขาย
ได้หน่อยนี่
โอ้ยผ้าเรา
ผ่ารู้
ป้าไปชนะธรรมดา
นี่แม่เพิ่แม่เพิ่
เอานั้นแหละ
ควร
นี่แหละบักโม่ธรรมชาติ
บ่ล่านะไม่ได้กินกับบ่กิน
บักโม่บ่ได้เลย
ไอ้
คืออื่นกินที่เจ้าเด้อเด้อ
ไปกินลุงเพศเอาลูก
เอาลูก
เอามันไปกินลุงเพศแล้วเจ้ากิน
กินแล้วนะ
ที่ไหนที่ไทยมันเป็น
ไอ้ไอ้
กินเอง
กินข้าวเหนียว
ตัวตัวบ้านแล้วที่อันนั้นแล้วตัดตัดจักรจานให้
เออมาจนนั้นอาชีพเฮ็ดเอามาแล้วก็เอาเอาน้ำมาทางกอง
มาให้อายนะ
เออ
คือบอกก็ได้ที่ถูกมาให้อายเนี่ย
เออพยานกอง
ยานกองยานไปช้
ก็
กินกินหมด
ไปหาที่สู้
บรรยายพร้อมกำลังสร้างครัวบน
หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ ผู้ที่พาเราไปส่งในรอบนี้ก็เป็นพ่อของนาง
เอาละครับผม
พาเราซื้อกับเขาวนะครับ
ได้ครับผม
ซึ่งเพิ่นเป็นพี่เขยของ
ตอนนี้เรากำลังจะข้ามน้ำ
ครูบาพ้นนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านบุ
เซเลยครับน้ำเซ
ไปครับเดินทางกันต่อไป
เซลานอง
ผมเป็นเซน้องเซสมพร
เหรอถ้าเซลานองเนี่ยจะอยู่โซนไหนฮะ
อยู่พูนอยู่เรื่องพลาน
เหรอก็น้ำเซเหมือนกัน
เซกับเซเหมือนกัน
เซลำเดียวกันไหม
มาคนละสายตัวนี้เป็นเซ
อะไรครับดูเลยครับ
คนขับไม่ได้
ทำเลยครับ
เป็นไรรถวิ่งได้เลย
โอ้แต่ถ้าเป็นรถฮุนไดเนี่ยก็มาไม่ได้ด้วยเนาะ
เนี่ยได้ได้รถใดก็ปล่อยให้
เขาต้องเอาไอ้พุ่งลมขึ้นข้างล่างขึ้นจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเหรอป่ะ
มันก็ไปที่กันรถอะไรรถยัง
เอาเราทำไมไม่ขึ้นไปต้องโอ้รอให้เขา
เดี๋ยวรถเขาถอยชนดิ
โอ้ไม้ยังอยู่นะครับ
ขึ้นโฟร์วิวเลย ไม่ต้องเหยียบแรงก็ได้ครับหมุนสี่ล้อยังไงก็ไป
ครับครับครับ
เครื่องดีที่สุด
มีทำไมทอนงามเลยว่ะ
ตกรถได้นะแต่นั่นก็เฮ็ดพอเลยรถนะ
อ่าตามที่เรามาปีนั้นมันจะมีหนองอยู่ข้างหนองอ่าอะไรไม่รู้
เขาไม่แค้นขึ้นมาเลย
มาชื่อว่าบัดนี้
แล้วไอ้ที่มีจระเข้นะ
นี่ดอกจระเข้
นี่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 
แม่น
เออใช่ยังเหลืออยู่ไหม
ยัง
จระเข้ตัวนั้นน่ะ
น้องต้นกับน้องนี่
เขาก็จะแวะมาอีกด้านหนึงนะครับ ก็คือ สร้างเก่านะครับ สร้างเก่าร้าน ซ่อมแปลงนะครับ เครื่องจักรนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เห็นนะครับเพิ่นก็อาศัยอยู่ทาง บ้านหนองเดินนะครับ ซึ่งบ้านหนองเดินนี่ก็ อยู่ห่างจากเมืองอัศพรกับบ่ไกล เป็นอีกเส้นทางอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เรา บ่สามารถที่สิลืมได้นะครับ ที่เรามาเล่าในครั้งนี้ก็ โดยความบริการของเพื่อนนะครับเอารถไปรับไปส่งจนฮอดเวลากลับบ้านนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ที่ให้บริการบริการเป็นอย่างดี นะครับทีมงานทางฝั่งไทยก็สิบ่บ่ลืม เอาคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็น คลิปบันทึกความทรงจำไว้ดีๆต่อกัน หลังจากนี้ไปนะครับเขาก็จะ ทำการ ปล่อยคลิปไปเดินทางไปนะครับเรื่อยๆนะครับ จนจบคลิปนะครับทุกคน คอยติดตามกันให้มันจบเด้อทุกคนครับ
คิดถูกแล้วว่า ปวกไม่ได้กินเขาอะไม้แดง ไม้แข็งไม่ปวกมันไม่ได้กินเลย ถ้าเอาไม้ ไม่แข็งตีเดียวก็ได้ทำใหม่เลย โอ้เปิดก็มันน่าดูเหมือนกัน
ใช่ ยิบเลยรัว
นี่แหละครับถนนระหว่างหมู่บ้าน
ยังเป็นถนน สิบปีข้างหลังที่ผมมามันไม่ใช่ถนนนะ
เป็นหนองน้ำมาดิ
ขนาดไปบ้านดงนางงามที่เราไปด้วยเนี่ย ที่เราไปกินข้าวกันนะ เงินเหรียญที่อ่า ที่ว่าหายากๆอ่ะเหรียญต่างประเทศอ่ะอยู่นั่นอ่ะ
ทำไม
เงินเหรียญที่เขาซื้อกันเหรียญละลงเหรียญละล้านอ่ะ
เราก็ไม่ไปบูชาเอาล่ะ
เขาก็ไม่ให้เอาไป
อยู่ในวัด
อยู่ในวัดอะไร
อ๋ออยู่ในวัดเลย
มันเป็นวัดเขากองกันเป็น เป็นภูเขาเลยเป็นธาตุเลยอ่ะ เหรียญสมัยสงคราม
ใช่แล้ว
ลองนะมั้ง
เราไม่เติมพี่เราไม่เติมน้ำมัน เติมน้ำมันโอ้ผู้สาวพาเติมน้ำมันเมื่อวาน ห้าปีต้องได้ไปเปลี่ยนทะเบียนใหม่
ตัวนี้ก็ ตลาดเมืองเซโน
นี่คือตลาดเซโน เหล้าขาวเมืองคง ลำวงสารวันคือเมืองนี้
ปิ้งไก่เมืองเซโนพี่น้อง ตลอด
เอานั่นคือแท็กซี่แล้วอ่ะ
อืม
ผมจะมาป้าโป่งกันแล้ว
โอ้อีแค่อีแค่ ควายควาย
งามงามครับ ส่งยิ้มหันเลี้ยวเข้ามาส่งยิ้มให้เราเลย ยาหม่องเอาโมเมนละเบ้อ นี่คือ ตลาดนัด ตลาดแคมเมืองสารวันเฮ้ยสวรรณเขต
<laughs> สารวัน คนละเมืองเด้อ
เออนี่เนาะ มาฝั่งนี้อะไรเนี่ยงั้นไปทุกทีเลย นี่สวรรค์เขตไม่ใช่เขตของสวรรค์ เออ พญานาคขาว โอ้ผมไม่ใช่นางพญาผมว่ามาเที่ยวนี่ นางพญาผ้าขาว ขายของนะครับที่บ้าน ไม่แดดเลย รายการ นั่งฟังมาครับ ไป
เลี้ยวซ้ายไปผ่านตลอด
ก็ให้ ในวงเวียนไปก่อน
สรุปนะครับที่เฮามาอยู่ฝั่งสปปลาวนะครับ สามวันสองคืนนะครับ ช่วงนี้ก็เดินทางนะครับเพื่อที่ กลับประเทศไทย ก็ในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณช่างเก้า ครับ ครอบครัวของพี่เขย ของครูบาพ้น เจ้าอาวาสวัดบ้านบุงนะครับ เมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตนะครับ นะครับช่วงนี้เขาก็กำลังเดินทางเข้าสู่ด่านนะครับ สู่ด่าน เพื่อข้ามไปฝั่งมุกดาหารเพื่อกลับประเทศไทยเฮา
ทั้งซ้ายทั้งขวาเดียว ใต้ตาแตก
ก็ ที่เราได้มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวอยู่ฝั่งสปปลาวนี่ก็มีความสุขดีนะครับพี่น้อง ประชาชนเพิ่นก็ต้อนรับขับสู้ดีอยู่นะครับ หลังจากที่เรา มารอบนี้แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าเราก็คงสิมีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามถามข่าวกันใหม่อีกนะครับ การนี้ก็ ถือโอกาสอำลาพาจากกันไป พบกันใหม่ทั้ง คลิปต่อไป คลิปนี้ขอสวัสดีครับ